มีโคกไว้เป็นที่เพาะปลูก
มีหนองเอาไว้กักเก็บน้ำใช้ตลอดปี
มีนาไว้ปลูกข้าวกิน
มีคลองไส้ไก่ไว้กระจายความชุ่มชื้นในพื้นที่
เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมคะ
ต้องทำยังไง ไปดู
การรับสมัครครัวเรือนโคกหนองนาระยะที่ สาม อำเภอโพธิ์ทอง คุณสมบัติผู้สมัคร หนึ่ง เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน หรือได้รับมอบอำนาจจากผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน สอง มีพื้นที่ดำเนินการในตำบลคำหยาด โคกพุทรา ทางพระ บางเจ้าฉ่า ยางช้าย รมศักดิ์ หนองแม่ไก่ หลักฐานการสมัคร หนึ่ง สำเนาเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดิน สอง สำเนาบัตรประชาชน เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและผู้สมัคร สาม สำเนาทะเบียนบ้าน เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและผู้สมัคร
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ